สวนหน้าหงายเด็กเพื่อไทยพลิกลิ้นซะแล้ว จากกรณีนายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ ตอบโต้กัมพูชาในเวที ยู เอ็น จนได้รับเสียงชื่นชมจากโลกออนไลน์ แต่ปรากฏว่าทันตแพทย์หญิงศรีญาดาปริมาพันธ์ สสพรรคเพื่อไทย ได้อภิปรายต่อรัฐสภาตำหนิว่า แม้เราจะมีความจำเป็นต้องตอบโต้กัมพูชาในเวที ยู เอ็น แต่การทะเลาะกันต่อหน้าชาวโลกทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยขาดความน่าเชื่อถือในสายตานานาประเทศ ซึ่งทำให้ทันตแพทย์หญิงศรีญาดาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างหนัก ขณะที่ล่าสุดนายสีหศักดิ์ได้อภิปรายชี้แจงในสภาว่า เมื่อวานนี้มีสมาชิกรัฐสภาท่านหนึ่ง กล่าวว่าผมไม่ทะเลาะ ผมไม่ได้ทะเลาะ บุคลิกผมไม่ค่อยทะเลาะกับใคร แต่ผมมีหน้าที่ในฐานะผู้แทนของประเทศไทยที่ต้องปกป้องประเทศและศักดิ์ศรีของคนไทย ด้านทันตแพทย์หญิงศรีญาดาลุกขึ้นตอบว่า ขอบคุณนายสีหศักดิ์ที่กรุณามาชี้แจงในสิ่งที่ตนอภิปราย แต่เกรงว่านายสีหศักดิ์จะเข้าใจผิดในคำอภิปรายของตน แล้วตนไม่ได้กล่าวหานายสีหศักดิ์ว่าไปทะเลาะกับใคร เพียงแต่ตนไม่อยากให้ประเทศไทยต้องตกเป็นจำเลยร่วมกับกัมพูชาในสายตาชาวโลก และตนยังชื่นชมการทำหน้าที่ของนายสีหศักดิ์ที่ปกป้องเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลกได้อย่างดีมาก